Mind over matter.
เออวันนี้ก็มาอยู่กับโปรเจกต์ Minecraft Survival หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะ ไปเริ่มกันเลยไป
เราจะไม่สวัสดีกันหน่อยเลย
ขี้เกียจ
โอเค มาอยู่กับ Jame JGC อย่างเงี้ย แล้ว
หืม
จะไม่คิดบอกเลยว่าเราจะต้องทำอะไรนี่ฮะ
ตัดไม้มาตัดต้นเดียวกันทำไมวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้เชิญไปชอบไม้เบิร์ส
ตัดไปเลย ไม้เบิร์ดเอาไว้ทำของอย่างอื่น ไม้โอ๊กไว้สร้างบ้าน
เย่
แล้วก็ตัดไม้ไป
เออวัน
อันดับสองก็ลงเหมือง ขุดหินก่อน เดี๋ยวฟัง
วันนี้เรามาอยู่กับสต็อปจี๊บสามคน
เดี๋ยวโต๊ะคราฟเดี๋ยวสร้างเองนะ
วันนี้อยู่กับสต็อปจี๊บสองคน ไม่ใช่สามคน
อ่ะนี่โต๊ะคราฟมาไว้ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ย อ่ะ จะทุบทำไม
pickaxe
เราต้องสร้างด้วยไม่งั้นเราไม่ได้ achievement
อืม ก็สร้างมาเลยก็ได้ งั้นตัดไม้ไปแล้วกัน เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวขุด
โอเค ไม้หายไปไหนโอ้นี่ไงไม้เบิร์ส
เอาหินเจอและหิน
เอาหินมาทำเตาเผา
อืม เอามาสักหลายๆ เอามาหนึ่งกองก็พอ อาจจะไม่ถึงหนึ่งกองก็ได้ เอ้ย อย่าปิดสี
หมู
มันมืด
หมู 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 เอาหมูมา หมู ตายซะ หมู โอเค ดีมาก
นำมา
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
ขุดขึ้นไปก่อน สร้างเฟอร์แนนซ์ก่อนละกัน
เหมือน เหมือน เหมือนแบบของใครของมันอะไรเงี้ย
เออ
ไอโต๊ะคราฟอะเหมือนของใครของมันอะไรเงี้ย
อืม สร้าง อันนี้ก่อนละกัน
จะไปไหน นี่ นี่แน่
ระหว่างรอฆ่าหมูก่อน เดี๋ยวไม่มีอาหารกิน
เราฆ่ามาแล้วสี่ชิ้น ได้มาสี่ชิ้น
เออ
แล้วเผาอะไร
เอาถ่านอยู่
อ๋อ
เอาถ่านมา
ให้ใส่ไปนี่แล้ว
ฮะ
ใส่ไปในนี่แล้ว
เออ
เอา
ครับ อืม เปิด shader อยู่ไม่เป็นไร ไม่ต้องไอ้นี่
เฮ้ยเราจะลงมาทำไมเนี่ยเอ้ย เปิดด้วย เปิดด้วย shader
มันเห็นแสงสว่าง ถือไฟดิ
ฮะ อะไรนะ
ถือไฟ เออ มันไม่นี่นี่หว่า มันต้องถือเอง <laughs> เออ
โอ้โห shader นี้สวยมาก ไฟส่องแล้วสวยมาก
ของอะไร อึ๊บนี่
ใครคิดเหมือนกันกดไลค์ <laughs>
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมต้องมาขุดหินก้อนเดียวกันด้วยวะไม่เข้าใจ เปิดแสงแล้วสุ เปิด shader แล้วปักไฟนี่สวยมากเลย
อย่าเปิดอัลต้าเลย
<laughs>
เปิดอัลต้าแล้วไม่ไหว ตรงนี้ทำเป็นบ้านก่อนละกันชั่วคราว
ใครคิดว่าสวยกดไลค์ ใครคิดว่าไม่สวยไม่ต้องกดเลย
ใครคิดว่าสวยกด
<laughs>
Subscribe ใครไม่สวยไม่ต้องกด ไม่ไม่สวยไม่ต้องกด
เอ้ยอันนี้ดีกว่า ใครคิดว่าแสงไฟมันสวย กด subscribe ถ้าใครคิดว่าไม่สวยกดไลค์ก็พอ จบปะ แล้วไอ้ mod Pixelmon มันมาจากไหนวะ
อืม อืม ก็ ครับบันไดก่อนละกัน เข้ามาโต๊ะคราฟลงมา
เชิบ เชิบโอเค ขึ้นแล้วนะ โอ้แสงสว่างแวววาว
เดี๋ยว สร้างบันไดให้ด้วยละกัน โอ้ย พัง
ไปหนึ่งขอดูความสำเร็จก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค
อุ้ย อืม ทิม แสงไอ้นี่ อะไรอะ
ปึ๊บ
ทิมตา ถ้า เอ่อ มา แล้วก็สร้างดาบ ปึ๊บ ปึ๊บ
Getting an upgrade
อ่า แล้วสร้างบันไดหินมาเลย
เออ
เออ ตึกๆ
หินเรามีสิบหกอัน
ไม่เป็นไร อ๋อ
คือเราจะเอาไม้เบิร์สเท่านั้น
ลง
ไม้อื่นๆไม่สน
โอ้ย ลึก ทางลงบ้าน หลังแรก หมดแล้ว โอ้ย เออ ขึ้นยังไงวะ เอาโต๊ะ ช่วยเอาโต๊ะคราฟลงมาข้างล่างอันนึง แล้วก็เฟอร์เนสอันนึงให้หน่อย
ได้ เดี๋ยวรอแป๊บตัดไม้อยู่
เออ ระหว่างนี้ก็ ขุดหินไปก่อนแล้วกัน
ปึ๊บ โอเค
เออ อ่า เอาลงมา อุ๊ย อืม แสงทิ่มตา อึ๊บ อึ๊บ เร็ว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 
อันนี้มันนึงกำลังเอาไปให้ทุบอยู่
โยนลงมา
เอาไป เอาไป
ดีมาก นี่คือบ้านหลังแรก
เอาไปแค่ครึ่งหนึ่งพอมันจะได้แรงสองเข้า โอเค
ปึ๊บปึ๊บ
ความสำเร็จ
อืม ขุดขึ้นดีกว่า
Time to farm อ๋อ จัดไป
นี่ก็ อืม
โอเค
อืมเออมีดินอีกไหม
ดินแล้วมีอันนึง
โอ้
เดี๋ยวขุดมาให้รอแป๊บ ลืมสั่งที่ขุดเวยเนี่ย เอ้ยนี่ไม่เอา
เอาเฟอร์เนสตั้งไว้ก่อน
หยิบไปเลย
ขึ้นไปตัดไม้ก่อนแล้วกัน ขึ้นไม่ได้
เอาสจะขุดดินให้
ขึ้นไม่ได้เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวให้ดินไป
อ่า
เห็นคนอ้วกเป็นดินปะ
เออเออ เดี๋ยวสิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ยติดไฟเนาะ มืดกันเลย ผักไว้ตรง นี้ นี่ เปิด shader รู้สึกทรมาน มันมืด แล้วก็แบบ
แล้วก็จะอุดถังเข้าทำไมวะเนี่ย
หื
อุดถังเข้าทำไม
เดี๋ยวไปตัดไม้มาเพิ่มก่อนแล้วกัน
โอ้ยแสบตามาก บ้านยังไม่ได้สร้างกันเลยนะ
นี่ไงบ้าน
ฮะ
บ้านหลังแรก
มาใต้ดินเหรอ
เออ
โอเคจัดให้
ใช่ ก็เดี๋ยวทำก็ขุดเหมืองตรงนั้นไปเลยไง เดี๋ยวบ้านหลังที่สองค่อยไป มีมีอะไรงี้ก่อน มีพวกเหล็กนี้ค่อยไปบนดิน
เออเตาเผาเราเผาไว้นั่นอยู่ชาโค
อืม ดีมาก เอาชาโคมา
อ่ะเอ้ย ไอ้บ้าเอาคืนมาเลย
ไม่คืน เฮ้
เอาคืนมา
สร้างทอย
เวน
ขาดดินแค่อันเดียว ไม่เป็นไร
อืมเปิด shader แล้วปักคอสสวยมากอ่ะ โคตรสวย
shader pack ของอะไรอ่ะ
เอ่อ S E U S
อืม สี่
V สิบจุดศูนย์ Standard
ก็อันเดียวกันนี่นะ
เวอร์อะไรเวอร์อะไร
ก็สิบจุดศูนย์เหมือนกัน
สิบ
เออ เออ แล้วจะทำ trapdoor มาทำไมวะ
เอ้า
นั่นสิ งงกับบ้านตัวเอง ไม่เอาอ่ะ
เราเราว่าเราต้องใช้ไอ้นี่ว่ะ
เป็นบันไดลิงดีกว่าไหม
บันไดลิง
บันไดลิงมันจะสะดวกกว่า
เฮ้ยจะมืดแล้ว
จะมืดแล้วเหรอ
ว่าแต่เราจะทำอะไรวะอ๋อประตู
เออเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมี trapdoor อยู่แล้ว ไม่พอ
แบบจอว้า
เดี๋ยวจะทำบันไดลิงไง สามอันโอ้ย
มีดินบ่
หนึ่งสองสาม ปิด
คิดว่าถึงเหรอ
ตึก
เราจะขึ้นไปยังไง
ตึก มีดินอีกไหม
ไม่มีเราดึงทำ
อืมมันไม่เป็นไร
จะทำบันไดเพิ่มให้
เริ่มอืมนี้ไปก่อน <laughs>
ชูเว็บชูเว็บโอเคเรียบร้อยแล้ว
เตียงนอนก็ยังไม่มีกัน
แล้ว พวกเกย์คนเดียวอะ remap ทั้งทั้งตอนนั้นเราอุตส่าห์หาแกะมาได้หลายตัวมากมาย เออแต่ไออุปกรณ์ของเราอยู่ข้างบนน่ะ
โอ๊ย ต้องขึ้นไปเอ้ย
ครับ
ต้องตัดเนี่ยไอ้ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
เออ
ติดผิดด้าน ปึ๊บอืม
เรามีบันไดลิงอีกนะ
ตรงนี้ต้องการดิน
เพิ่งวาง คิดว่าแพ็คนี้มันจะมืดไปไหม
ต้องการดินเพิ่มอือฮึ
คิดว่ามืดไปนะปักท็อต
บางทีมันมืดมืดไปไม่ดี
shader นี้มันแบบมืดมาก
ก็ไงไม่ชอบอย่างนี้แหละตอนมืดมืดอะใส่
มองไม่เห็น
shader
เราขอเข้าบ้านก่อน วี เออ
ต้องเออนี่ไง เอาไม้ไปแล้วกันแล้วก็
พรุ่งนี้ล่าแกะกันเนาะ
เผาอือฮึ
งั้นตอนนี้ขอจบ part นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
โอเค
ต่อกัน part หน้า
บาย part หน้า